สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องวัสสึกิ่งทองพาท่านผู้ชมมาที่แปลงนาลุงธูปนะครับที่หนองเสือปทุมธานีครับผมนี่คือทุ่งรวงทองของแท้อีกแล้วครับผมกขห้าเจ็ดครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
แร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชคผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพพืชแร่ภูเขาไฟธรรมชาติสูตรเข้มข้นเปลี่ยนดินเสียให้เป็นดินดี
เทนเดอร์จุลินทรีย์เข้มข้นจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อยสลายตอซังฟางข้าวข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืชต่างๆในนากำจัดเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียและสารเคมีตกค้างในดินเพิ่มฮิวมิกปรับสภาพดินให้ร่วนซุยค่า พี เอช ที่เหมาะสมแก่การทำนาในรอบต่อไป ฮอร์โมนกิ่งทองนาโนเอนไซม์ฉีดพ่นทางใบให้อาหารโดยตรงประกอบด้วยสารจับใบไคโตซานไนโตรเจนแคลเซียมโบรอนและแร่ธาตุอาหารอื่นๆที่จำเป็นอีกมากมายช่วยให้พืชแข็งแรงโตไวใบเขียวนานต้านทานโรคและแมลงนกหนูได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจไทม์สปีดประสิทธิภาพเหนือกว่าสารจับใบแพร่กระจายอย่างเร็วไวดูดซึมอย่างทันใจภายใน สามถึงห้า นาที
นี่ครับ นาลุงธูปครับพี่น้องครับ โอ้โห เหลืองอลามเต็มทุ่งครับ นี่ครับนี่ครับ นู่นครับลุงธูปครับ เมื่อคืนนี้โดนพายุฝนกระหน่ำอย่างแรงครับ นึกว่าล้มกันหมดแล้ว แต่ล้มที่หัวนานิดเดียวเองครับพี่น้อง อ่า นี่ครับ นอกนั้นนี่โอ้โหยืนต้นเพียบ นี่ครับ โอ้โห อย่างงามครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับรวง โอ้โห ดูรวงเป็นกองเลยครับพี่น้อง เป็นกองเป็นท่อนเลย คือต้นเขาแข็งเนาะ ต้นแข็ง
แข้งแข้งใบตั้ง
ใบตั้งแล้วก็ออกรวงแบบเสมอสม่ำเสมอแบบ
อืม สม่ำเสมอกันเลย
เสมอเหมือนกับเอาไม้บรรทัดทาบไว้เลยอะ
ใช่ใช่
คือมันเท่ากันหมดเลย อ่า โอ้โห นี่ครับทำไมงามขนาดนี้ครับนี่ครับ เพราะผลงานกิ่งทองใบหยกเลสลาวาครับ นี่ครับโน่นครับ นี่ครับ อือหือดู ดูรวงข้าวครับพี่น้องครับ ดูรวงข้าว เห็นแล้วโอ้ยสะอ่อนครับ บ้านผมเรียกว่าเงึดครับ เป็นตะเงึด <laughs> เป็นตะเงึดอีกแล้วครับนี่พี่น้องครับ อือหือ ดูครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก นาข้างๆที่ เราไปดูถ่ายทำมาเมื่อกี้นี้นะครับ ล้มระเนระนาดเลย ทั้งทุ่งเลย ข้างๆขวามือเราเมื่อเมื่อกี้เราขับรถผ่าน แต่นี่โหดกอลามเลยครับ เหลืองอร่ามเป็นทุ่งรวงทอง นี่ครับ
ตรงนู้นด้วยนู่นนะ
นี่ อืม
นู่นนะเขียวยังเขียวอยู่เลย
นี่ครับพี่น้องครับ อย่างงามครับนาลุงธูปครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ